ทุกคน ดูแปลงผักขมจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ ดู เขางามมากเลยจ้ะ เยอะมาก ยาวไปสุดไหนสุดหนึ่งเลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเขาก็ตัดแล้วจ้ะ งาม ฝนตกใส่ก็จะอย่างนี้แล้วจ้ะเนาะ งามจ้ะ ส่วนอันนี้ติดกันนี่ก็ เป็นหอมเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ต้นหอม อันนี้เขาก็จะปลูกหญ้าเนาะจ้ะเนาะ ก็เริ่มโตแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเขางอกมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะจ้ะเนาะ เวลาเขาปลูกเขาก็จะยกร่องเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็รอให้ดอกเขาออกเนาะจ้ะเนาะ รอให้ต้นเขาแห้งแล้วก็เก็บเกี่ยวได้นะจ๊ะ ทุกคนดูจ้ะ
Hier mit
ดอกไม้อันนี้เขาจะ ขึ้นแซมนี่จ้ะ สวยมากๆเลยจ้ะทุกคน
Die Roten ist Klee.
สวยจ้ะ สวย เขาจะขึ้นปนกับหญ้าเนาะจ้ะเนาะดู ผึ้งมาเกาะจ้ะ สวยทุกคน สวยมากๆจ้า ดูจ้ะทุกคน ก็สูงท่วมหัวพอเลยจ้ะ ทุกคนเห็นไหม สูงมากเลยจ้ะ สูงท่วมหัวพอเลยเนาะจ้ะเนาะ ดูจ้ะ ดูทุกคน ก็จะสวยนะจ๊ะเนาะ สูงมากๆจ้ะ สูงท่วมหัวพรอีกจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้าอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ ทุกคนดู หญ้า ตามทางนะจ๊ะเนาะ เขาก็จะยาวไปนู่นเลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ยาวปลืด ยาวไปเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เขายังไม่เลิกเก็บจ้ะ บางที่เขาก็จะเลิกเก็บแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ กำลังเก็บอยู่เลยจ้ะ นู่นไกลๆนู่นจ้ะ ดู บางที่เขาก็เปิดผ้า เปิดพลาสติกออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เขาก็เลิกเก็บแล้ว หมู่บ้านที่พรอยู่ เขาก็จะทำไร่ทำสวนเป็นส่วนมากเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนดูนี่จ้ะ หน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะเนาะ เขาเลิกเอาแล้วจ้ะ คือเขาไม่เก็บต่อแล้วเนาะจ้ะเนาะ เขาก็จะเอาผ้าที่คลุมออกเนาะจ้ะเนาะ หัวเขานะจ๊ะเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ โอ้ย นี่ เห็นไหมทุกคน นี่จ้ะ เขาก็จะฝังดินอยู่นะจ๊ะเนาะ ก็จะมีงอกตะปุดติดปิดนี่จ้ะเนาะ บางคนเขาก็มาเก็บแหละจ้ะ แต่พรไม่กล้าเก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เห็นไหม หน่อเขา เวลานั้นเขาก็จะตัดเนาะจ้ะเนาะ เขาก็จะเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ดิน แล้วเขาก็จะตัดจ้ะ เขาเอาออกหมดแล้วนะจ๊ะเนาะ มันหมดชุดแล้วจ้ะ เขารื้อผ้ายางออกนะจ๊ะเนาะ รื้อผ้าที่คลุมไว้ออกจ้ะ ก็นี่เดี๋ยวมารอดูตอนที่ต้นงอกนะจ๊ะเนาะ ว่าเขาจะทำยังไงต่อ นี่จ้ะ ก็จะเยอะนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เห็นไหมทุกคน นี่ อุ้ย ตกกระจาย เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะจ๊ะเนาะ โอ้ย เห็นไหมนี่ นี่หน่อใหญ่เลย เนี่ย เขาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ไปนู่นนะจ๊ะเนาะ ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งทั้งหมดเลยเนาะจ๊ะเนาะ เสียดายเนาะจ๊ะเนาะ มันหมดชุดแล้วจ้ะ เขาก็เลิกตัดเนาะจ๊ะเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งเนาะจ๊ะเนาะ สวนอ้อมบ้านแล้วจ้ะเนาะ